สิบองศาค่ะวันนี้ ก็ <laughs> ไม่ได้แตกต่างจากเมื่อวานเท่าไหร่เลย เมื่อวานแปดองศา วันนี้คือ ใส่ถุงมือด้วย ใส่ถุงมือใส่ถุงเท้ายาววันนี้นะ วันนี้สามสิบเอ็ด <coughs> สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก เป็นการออกกำลังกายวันที่สิบ อุณหภูมิอยู่ที่สิบองศานะคะ อ่า ซึ่งอยากจะบอกว่ามีสมาชิกคือ มอเตอร์ไซค์สองคัน รถยนต์หนึ่งคัน เดี๋ยวเราส่องดูก่อนนะว่ามีใคร อ๋อ อ๋อ น่ะเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเค มีคนมาวิ่งแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนหรือเปล่าวะ สี่คน เออ เออ โอเค สี่คน <laughs> โอเค ลุยต่อ ตีห้าสี่สิบห้านาที วันนี้อยู่ที่สิบองศาค่ะ <laughs> เดินไหม เดิน ลุยค่ะ ลุย อยากบอกว่ามีคนมาแล้วนะ ตั้งสี่ห้าคนเนี่ย สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก ออกกำลังกายวันที่สิบค่ะ สิบองศาก็มา สู้ๆ ไม่มีข้อแม้ถ้าคุณจะออกกำลังกาย ชุดนี้ก็มาได้ค่ะ ใส่ซีนตุ้มผ้าด้วยค่ะ เราก็มาย่างได้ แกมาทุกวันนะพี่คนนี้นะ ชื่นชมอ่ะ เลิศครบหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้ววันนี้ไม่ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายต่อเนื่องชั่วโมงครึ่งมั้งหรือเท่าไหร่ไม่รู้อะดูในนี้เอานะ โอเค พรุ่งนี้เจอกัน